สวัสดีครับผมยายมรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาเหรียญพระพุทธชินราชวัดสุทัศน์เป็นบล็อกเรียบหลังสระอาจุดเนื้อทองแดงออกปีพ.ศ. 2485 เอามาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะครับผมถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยมูลค่าจะแพงมากนะครับราคาเนี่ยอยู่หลักแสนกลางถึงหลักแสนปลายเลยนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผม
บริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยพิมพ์นิยมบล็อกเรียบนะครับผมจะดูนะครับบริเวณตรงนิ้วมือท่านนะครับตรงกลางเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงขึ้นไปอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมบล็อกเรียบนะครับพิมพ์นิยมสุดนะครับผมของบล็อกนี้นะตรงนิ้วมือตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้นะครับผมจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงขึ้นไปอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับผมบริเวณตรงกลางนะครับผมตรงเส้นลวดคอเนี่ยบริเวณตรงนี้จะเป็นเส้นลวด2เส้นนะครับคมนูนขึ้นมาโดดเด่นขึ้นมาเลยนะแต่เส้นด้านล่างเนี่ยจะเป็นเส้นลวดบางๆเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงกลางนะครับผมตรงเส้นลวดคอเนี่ยบริเวณตรงนี้นะครับเห็นไหมจะเป็นเส้นลวดคมโดดเด่นขึ้นมาเลยนะครับผม2เส้นด้านบนนะแต่เส้นด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดบางนะครับนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงขอบกระหนกนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะครับบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับจะมีเส้นแตกนะครับเป็นร่องน้ำนะครับแนวตรงอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงขอบกระหนกตรงนี้นะครับผมเห็นไหมจะเป็นร่องน้ำนะครับผมเป็นแนวตรงอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับที่3ในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงขอบกระหนกนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับผมตรงเส้นลวดขอบกระหนกเนี่ยเขาจะไม่ชนกันนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดนะครับขอบกระหนกตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนี้เห็นไหมตรงเส้นลวดเนี่ยเขาจะไม่ชนกันนะครับผมเขาจะขบกันลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่4ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมฝั่งขวาด้านบนนะครับตรงเส้นลวดแนวนอนเนี่ยบริเวณตรงนี้นะครับผมตรงนี้เขาจะหนานะครับผมแต่ตรงปลายตรงนี้เขาจะบางนะครับผมแล้วผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงกระหนกมุมฝั่งขวาด้านบนนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดแนวนอนบริเวณตรงนี้นะครับผมตรงนี้จะเป็นเส้นลวดหนาเลยนะครับผมแต่ตรงนี้เขาจะเป็นเส้นลวดบางนะครับนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับผมที่ 5 ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะครับรูเจาะเหรียญด้านหน้ากันบริเวณนะครับผมรูเจาะนะครับผมมุมฝั่งซ้ายด้านหน้านะครับผมลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับรูเจาะมุมฝั่งขวาลักษณะของรูเจาะเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นรุ่นเนี่ยเขาก็จะตึงนะครับแล้วก็จะมีรอยเหนอะๆเล็กน้อยนะครับผมเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะเป็นเหรียญชินราชบล็อกนิยมสุดนะครับผมในความเข้าใจของผมนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับพื้นนะครับผมบริเวณตรงกลางมุมฝั่งซ้ายลักษณะของพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมจุดสังเกตที่ผมบอกนะครับเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาเท่านั้นนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับตรงกลางนะถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเหรียญที่ผมนำมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าของท่านนะครับผมบริเวณใบหน้าของท่านเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะใบหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณลำตัวองค์พระนะครับผมลักษณะนะครับจดจำให้แม่นนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงฐานบัวนะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตด้านหลังกันบริเวณจุดสังเกตด้านหลังจุดสังเกตแรกเนี่ยถ้าเป็นบล็อกนิยมสุดนะครับจะดูมุมล่างนะครับผมตรงกลางนะตรงมุมฝั่งซ้ายบริเวณตรงนี้นะครับผมสระอะเนี่ยจะเป็นจุดนะครับผมนูนคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะเราผมโฟกัสให้ดู จุดสังเกตด้านหลังเนี่ยพิมพ์นิยมสุดนะครับเขาจะดูนะครับตรงมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมตรงหัวสระอะเนี่ยจะเป็นจุดนะครับลอยขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับลักษณะแบบนี้2จุดนะครับผมเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงกระหนกนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับผมตรงกระหนกเนี่ยจะเป็นลักษณะกระหนกตันลักษณะแบบนี้นะครับแต่ตรงปลายเนี่ยจะเป็นเส้นลวดโค้งนะครับผมไปทางซ้ายเล็กน้อยนะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงกระหนกนะครับผมตรงกลางมุมฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนี้เขาจะเป็นเส้นลวดตันนะครับผมแต่ตรงปลายเนี่ยจะเป็นเส้นลวดนะครับโค้งนะครับไปทางซ้ายเล็กน้อยนะครับเส้นลวดเนี่ยเขาจะคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตนะครับผมที่2ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับตรงมุมฝั่งขวานะครับผมบริเวณตัวสระอานะครับผมตรงปลายสระอาเนี่ยจะมีขีดนะครับผมติดขอบลวดด้านในเล็กน้อยนะครับเป็นเส้นลวดคมนะครับผมเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมฝั่งขวานะครับผมตรงตัวสระอานะครับผมตรงปลายตัวสระอานะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับแตกนะครับผมติดขอบลวดด้านในเล็กน้อยนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับผมที่3ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาด้านบนนะครับผมบริเวณตรงเนี้ยจะเป็นเส้นเชื่อมนะครับผมติดกันเลยนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาด้านบนนะครับผมบริเวณตรงนี้เส้นอักขระเนี่ยเขาจะเชื่อมติดกันนะครับผมอยู่บริเวณกลุ่มตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมนะครับเห็นไหมจะเป็นเส้นเชื่อมนะครับลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงกลางนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับตรงตัวกอไก่เนี่ยตรงปลายตัวกอไก่เนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมนะครับฝั่งซ้ายนะครับผมตรงกลางนะครับผมตรงปลายตัวกอไก่นะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับแตกคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับที่5ในการพิจารณาของผมนะถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะครับผมรูเจาะมุมด้านหลังกันบริเวณนะครับผมรูเจาะนะครับมุมด้านหลังเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจะจำให้แม่นนะครับอันนี้ก็คือมุมฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับรูเจาะมุมฝั่งขวาลักษณะของรูเจาะเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับผมด้านหลังเนี่ยจะตึงกว่าด้านหน้านะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางลักษณะของพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมจะมีรอยเหนอะๆนะครับเล็กน้อยบริเวณตรงขอบด้านนอกนะครับผมแล้วตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นแท่งนะครับเหลี่ยมนะครับนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมบล็อกนิยมนะครับก็จะดูตรงนี้นะครับผมถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะครับผมก็ยินดีรับเช่านะผมทิ้งลิงก์ไลน์นะครับผมเพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้เรานะเหรียญรุ่นนี้นะครับถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับมูลค่าเนี่ยหลักแสนเลยนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นตรงกลางนะครับผมลักษณะนะครับผมตรงกลางเนี่ยนะครับผมยันอกเรานะครับผมตรงเนี้ยนะครับผิวเนี่ยเขาจะตึงลักษณะแบบนี้นะครับแล้วบริเวณตรงเนี้ยเขาจะเป็นร่องน้ำนะครับผมแล้วก็จะมีรอยเหนอะๆเล็กน้อยนะครับในความเข้าใจของผมนะอันนี้ก็คือมุมล่างนะครับตรงกลางนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะด้านข้างกันบริเวณนะครับผมด้านข้างนะครับหูเหรียญตรงมุมฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงมุมนะครับฝั่งซ้ายนะครับด้านบนนะครับผมจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงกลางนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมเฉียงล่างนะครับฝั่งซ้ายนะ ถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับผมอาจจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับบริเวณหูเหรียญนะครับผมตรงมุมนะครับฝั่งขวาบริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะครับผมจะมีรอยแตกตะไบเล็กน้อยนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมตรงมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะครับผมบริเวณด้านข้างนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงกลางนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมเฉียงล่างนะครับผมฝั่งขวานะลักษณะตัวตัดนะครับผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาลักษณะตัวตัดนะครับผมจดจำให้แม่นนะมีแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะครับผมการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ